แต่ไม่สามารถที่จะไปได้ เนื่องจากว่าตอนนี้ทางวัดเนี่ยเจอกับปัญหาเพลิงไหม้ที่ศาลาการประเรียนนะคะ
อืม ครับ อืม
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากมีรายงานว่าศาลาการประเรียนวัดราชสกุณาที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ถูกเพลิงไหม้ค่ะ ทางเจ้าอาวาสวัดพระอธิการประทีปประทีโปก็เล่าให้ฟังนะคะว่าอยากจะให้ทุกท่านที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้ช่วยส่งต่อทานน้ำใจ หรือผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนค่ะ เพราะว่าไฟไหม้ทั้งหลังเลยนะคะ ตอนนี้หน่วยงานราชการก็เข้ามาตรวจสอบให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว แต่ว่าในระยะยาวมันก็ต้องใช้เงินจำนวนมากอยู่พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำบุญนะคะ ก็สามารถที่จะส่งต่อทานน้ำใจมาได้ค่ะ ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ เลขที่บัญชี 138-0-27594-6 หรือธนาคารธกสค่ะ เลขที่บัญชี 020057422791 สาขาวิเศษชัยชาญนะคะ ชื่อบัญชีวัดราชสกุณานั่นเองค่ะ
จากการบอกต่อบุญนะครับ